กันที่เรื่องกันต่อเอ่อเรื่องต่อมากันเลยครับ กับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี จัดงานสัมมนาวิชาการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของสถานศึกษาครับ ที่ห้องประชุมเฟื่องทองอนุสรณ์วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ เป็นประธานเปิดงานสัมมนาวิชาการความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนของสถานศึกษาในจังหวัดลพบุรี และมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลพร้อมทุนการศึกษาให้กับผู้ชนะการประกวดคลิปสั้น รณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ของนักเรียนนักศึกษาจังหวัดลพบุรี ตามโครงการวัฒนธรรมความปลอดภัย สร้างวินัยจราจรในสถานศึกษา โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการสร้างความตระหนักถึงความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนของนักเรียนนักศึกษาจังหวัดลพบุรี จึงได้ร่วมมือกับกรมกรมขนส่งทางบกครับ จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อให้หน่วยงานทางการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เกิดความตระหนักและความและให้ความสำคัญในการสร้างความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนของสถานศึกษา ตลอดจนร่วมกันขับเคลื่อนแผนงานโครงการเพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมครับ
สำหรับการประกวดคลิปสั้นค่ะรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ของนักเรียน นักศึกษาในจังหวัดลพบุรี โดยแบ่งเป็น สี่ ระดับค่ะ ได้แก่ระดับประถมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมทองแท่งทีม จากโรงเรียนวัดทองแท่งนิสยารามค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีม ละครครูณธรรม จากโรงเรียนวัดสี่ทรัพย์ศรีเจริญธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ม สี่ ถึง ม หก และ ปวช ค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมลองกองโปรดักชั่น จากโรงเรียนพัฒนานิคมค่ะ และระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมตอดแตดทางโค้งสู่นิพพาน วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนั่นเองค่ะ